ครับ
เราเสียปีศาจนั้นตกลง ทางด้านหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พระเจ้าคนนี้สั่งให้เทพมังกรนั้นได้นำโคมไฟ เพื่อส่องแสงสว่างให้กับเรามวลมนุษย์
ให้นำโคมไฟเพื่อส่องแสงสว่าง
ใช่ครับเราจะเห็นตามศาลเจ้าจะมีโคมไฟที่เขาเรียกว่ากราบไหว้ฟ้าดิน
อ๋อมีเสาไฟไหว้ฟ้า
เพื่อเป็นการขอพรหรือว่าทีโคม
เสาที่โคม
นี่ครับ ตอนนี้พญามังกร
มาแล้ว
เราแก้วไปไหน เหลือแต่ทองเหลือแต่ทอง เรากำลังทำครับ อยากละครเรื่องใต้ล่า
ครับผมทีมงานมังกรทองลูกชัยมงคล
เราอยู่ทางให้มงคล เดินสายทั่วประเทศไทยครับ อีกหนึ่งบทบาททางด้านการแสดง
ส่งเลยหน่อยส่งอีก
สิ่งดีๆครับวันนี้มอบให้กับพี่น้องกัลยาขอบคุณพี่ต้มกัลยาพี่หมึก
ครับผม
นะครับพี่นึกบางบอนเท่า
เฮียล้าน
นะครับเรือล้าน
คุณหนุ่ย
คุณตุยครับ
โอ้โห ผมพูดไปไกลๆอย่างนั้นนะ
ก็บอกปากตุ่มดูแลหางหน่อยโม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 
โอ้โหที่ว่า
เป็นผู้ชาย
เดี๋ยวดูนะเนี่ยเล่นมาเล่นมาแล้วมันจะตัดภาพ
โอ้โหตัวอย่าง
สอนเด็กหน่อยสอนเด็กหน่อย
ต้องคิวต้องคิว เอวมันรอบสนามเอวอะ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านครับจากเสียทุกท่านกาแฟนะฮะที่มีผู้ใหญ่ที่สุด
นะครับ
ระหว่างใช้ศึกอาจารย์ และพยายามมา
ระวังพุทธระวังพุทธด้านหลังระวังพุทธด้วย
ทำ ความจนทนครับขอสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระหลวงพ่อโตสัมมาบุตร และองค์หลวงพ่อทอง วัดในที่ครับเราใช้ที่ส่วนกลางครับนะของถนนได้นะเพราะเราเกี่ยวข้องกับการจราจร
อะไรนะ เสียค่าปรับแล้วอะไรบอกคุณพูดรอบนี้
จากทีมงานลูกชายมงคลพัฒนาและสร้างสรรค์
ขอบคุณน้องหนุ่มสวน20ด้วย
ครับผม
คุณหนุ่มสวนนี่อยู่กันตั้งแต่เช้าเลย
รู้ว่าจะมาดูมังกรในใส่หมวก
ครับผม
ขอบพระคุณเสียนักเยาวราช จังหวัดนิดนึง โอ้โหขอบคุณเจ้าหน้าที่อาสาเอาเลยว่าโอ้โหข้างหลังกรี๊ดดังจริงๆว่ะ
นี่ เสื้อผ้าสวยๆจากเสียนักเยาวราชนะครับใส่เป็นทำการแสดง
ครับผม พรุ่งนี้เดินทางไปยิ่งใหญ่ที่เยาวราช
ครับผม
และเป็นจุดเดียวที่ มีการพุทธาภิเษกปลุกเสกจำปีแดนมังกร นี่ครับ
ไม่ต้องไปรอด้วย
ครับผม ระหว่างใช้ศึกอาจารย์ ได้รับคำส จากองค์เจ้าแม่กวนอิม
ครับผม
ไอ้ท่านเอ๋ยเทพมังกร ขึ้นสู่สวงสวรรค์ เพื่อรับใช้องค์เจ้าแม่กวนอิม แต่เจ้าพญามังกร
ดูครับ
เกิดความไม่ยินใจ ว่าตัวเองนั้นมีฤทธิ์มากมาย
ครับ
ถึงที่ได้ขัดความ เจ้านาจา คิดว่าเจ้านาจา จะทำร้ายตัวจึงได้พ่นไฟเข้าใส่
สู้รบตบมือกันด้านบน
แต่ความจริงแล้ว นาจานั้นแค่เอาสารมาบอกว่าตัวเองได้รับสารจากองค์เจ้าแม่กวนอิม จะได้เชิญเทพแห่งพญามังกรทองคำ ขึ้นเฝ้า เพื่อบอกกล่าวชนมนุษย์และเหล่าเทพยดา
แต่เป็นการเข้าใจผิด
เป็นการเข้าใจผิด
เลยไปสู้กันด้านบน
แต่นาจาที่ได้เกรงกลัว อำนาจเทพแห่งอำแดง จึงได้โถมเข้าต่อสู้ และจึงเอ่ยถามว่า เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน เทพแห่งมังกร นี่คือคำสั่งขององค์เจ้าแม่กวนอิม
ครับ
ให้ท่านขึ้นสวรรค์ได้แล้ว พญามังกรนั้นลงมาโปรดเราชนมนุษย์
อ๋อลงที่แรกลงมา
เขานำโคมไฟขึ้นมา
ครับ
ส่องแสงสว่าง
ก็เลยนำโคมไฟขึ้นไป
แต่ไม่ยอมขึ้น ขึ้นมาหลงละเริงตัวมนุษย์
อ๋อหลงแล้วเลย
นาจาลงมาตามก็ไม่ยอม
ไม่ยอม
คิดว่าตัวเล็กไอ้จอคนขับไปนรกเลยนะ
ไอ้โจ
ลูกตายนรกอ่ะ
ลูกชายของบอย
กูนี่เป็นผัวดีกว่านะ
ดีดีดีมาวางหัวสักกูเลยนะ
จะได้สักทั้งตัว ขอบคุณทีมงานครับกบขาครับทีมงานจราจรที่น้องๆด้วยความเคารพ เรากำลังชมทีมงานของลูกชายของคนรับเจ้าพญามังกรทองคำเอาให้ใจเย็นๆไว้ไม้ปืนฟองไม้ปืนฟองเอา
น้าเล็กครับน้าเล็กเชิญเขาหน่อยเขาฝากมาทำบุญครับ
โอ้โห โอ้โห
จะน้าเล็กหน่อย เป็นคนนี้ครับ
ต้น
แล้วต้นกัลยา ฝากมาทำบุญนะครับงานส่งน้ำหลวงพ่อ
สาธุสาธุ ต่อไปให้คุณพี่นะครับเรื่องบุญการ
ร้านอะไรนะ
ถอยรักถอยรวย ใครเจอโทรศัพท์นั่นแหละมาคุยครับ
คนคุยก็หายแล้วครับ
เฮ้แพงนะตา ไอเด็กไร้เดียงสา มึงไอเด็กไม่สิ้นคิดตั้งนม มึงจะมาก่อกวนกับกูซึ่งเป็นเทพแห่งมังกรได้ยังไง
มะม่วงยังมีนะครับ งานส่งน้ำนะครับ
จะพยายามมารับเลย แต่ฉันคือนาจาที่ได้เกรงกลัวอำนาจ เราไม่ได้เป็นศัตรูกัน
โอ้โห ดูนี่ครับผมดูหลานผมนี่โอ้โหขอบคุณแม่ร้องร้องมาเย็น
ขอให้รวยเสียนักเรา
ขอบคุณเสียนักเยาวราชด้วยขอบคุณครับร้องและมาเย็น แล้วจะเบียร์
ให้สุนาจาพยายามบอก
ว่า มีแต่รอบๆเลยผมมีแต่รอบๆ
ว่าเราไม่ได้เป็นศัตรูกัน เราแค่นำสาร ขององค์เจ้าแม่กวนอิม ให้มาเชิญท่านขึ้นสู่สวรรค์ได้แล้ว พญามังกรมังป่า หลงว่าตัวเองมีอำนาจ คิดจะต่อรองกับนาจา แต่นาจานั้นเป็นองครักษ์ขององค์เจ้าแม่กวนอิมเหมือนกับเทพแห่งมังกร มังกรเป็นอมตะไม่มีวันตายเหมือนเทพไทซูแห่งนาจา จึงได้เกิดสงครามตามตำนานเล่าขาน เรามิใช่เป็นศัตรูกัน เราแค่มาโปรดเราตัวมนุษย์ ท่านเสร็จเรื่อง ขอให้คุณเจ้าของเจ้าแม่กวนอิม
ขอให้ท่านร่ำรวย
จงมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนครับตบมือด้วย
ทีมงานของทองลูกชัยมงคล
ให้ความมั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองให้ก้าวหน้าและก้าวไกล ขอให้พี่น้องกันในชาติมีแต่ความร่ำรวยตบมือและรวย
ร่ำรวยร่ำรวยครับ
จากทีมงานทุกชายมงคลครับวันนี้ ขอบคุณเราศิลปินครับมากมายและหมูท้องสาม วันนี้มากมายครับ ทีมงานของเต้ รุ่นยอดห้องรางวัลได้นะครับ
จะใส่ปากบอลก็ไม่ได้เลย
ขอบคุณทางด้านทัศน์พัฒน์ ที่เกาหลี
คุณปู่
อายุรัตนาเรียนเชิญครับ
คุณ หนุ่มกัลยาคุณหนุ่มกัลยา นะครับ
ก็เดี๋ยวคุณจัดเรียนเชิญครับดูแลด้วย
นะครับ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ
อยู่เฉยๆก่อนต้องสั่งที่อยากจะถ่ายรูปด้านหน้า
ให้การสนับสนุนนะครับโครงการกอยพันเสา
ครับผม คุณเขาเหรอครับ
แค่ดีด้วย
นะครับ
ขอบคุณเรียนทองดีใจครับ
เรียนเชิญเรียนร้านนะครับน้องหนุ่มน้องหนุ่ม
ครับผมเรียนเชิญผู้ใหญ่ทุกท่านเลยเรียนรับด้วย
ร้านน้องหนุ่มน้องหนุ่มนะครับ ขอบคุณสำหรับรางวัลมอบให้สิงโตหลายคณะเลยวันนี้ และเดี๋ยวจบมังกรนะครับมารับชมกันสิงโตโชว์แพรโชว์หอทีมงานลูกหลวงปู่ครับโดยสันมังกรเข้าครับ
ก็กราบขอบคุณครับทุกกำลังแรงใจนะครับ ขอบคุณคุณนักยาราช เจ้าของจักรีแดนมังกรครับสุดยอด แห่งประเทศไทยครับ2 ปี ต่อการขอบคุณพี่เจ้าด้วยครับได้รับความอนุเคราะห์หรือง่ายๆผู้ใหญ่ของเราครับพี่ต้นกัลยา เป็นภาพแห่งความประทับใจ ประเพณีสืบสาน สงน้ำครับ ขอบคุณเฮียล้าน ขอบคุณเฮียหนุ่ย ขอบคุณทั้งหมดครับสปอนเซอร์ให้การสนับสนุนขอเสียงพี่น้องกัลยาตบมือ ขอให้พี่น้องครับร่มเย็นเป็นสุขมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองครับถวายการแสดงให้ หลวงปู่เสกวัดกัลยา หลวงพ่อโตสัมปะกง
ครับ
และเจ้าคุณอุดม
ค่อยๆชมนะครับ
เราอาจจะใช้เวลาพอประมาณ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีสิงโตขุนหอ
ครับ เดี๋ยวจบจากมังกรแล้วชมสิงโตต่อเนื่องกันเลยนะครับทีมงานสิงโตลูกอย่างนี้ครับ อุปถัมภ์โดยนะครับจ่าเน็กมังกรเท่าวังโดน
กราบขอบพระคุณอย่างยิ่ง
เดี๋ยวให้ทีมงานลูกไทยเก็บอุปกรณ์ขึ้นรถก่อนครับ
ขอบพระคุณน้องกิ๊กกัลยา
ครับ
ขอบคุณพี่ต้นกัลยาและทีมงานทุกท่านครับด้วยความเคารพ
ขอบคุณเวลานะครับ
ผู้ใหญ่ใจของพวกเราอยู่ตั้งแต่เมื่อวานเลย
ประธานชุมชนวัดกัลยา
ครับผม
ครับผม
กราบขอบพระคุณ
อาจารย์
เฮงเฮงรวยครับขอบพระคุณครับ
อาจารย์มาแล้ว
ขอให้เฮงขอให้รวย
เดี๋ยว
ตอนนี้
ขอบคุณเวลานะครับ
ครับผม
คุณวรชัยพิลาธนงค์ประธานชุมชนวัดกัลยา
ก็ มอบมา 1,000 บาท
ครับผม
ให้พิธีกร ก็ขอให้
เป็นรวย
คุณกลับไป 1,000 ล้าน
1,000 ล้าน
ครับผมเดี๋ยวความหลังให้
ครับผม
ไปดูที่มึงได้ยินแล้วป่ะที่มึงได้ยิน
เดี๋ยวเขาก็ได้ยิน ขอบคุณเสื้อผ้าที่สวยจากเกียรตินักเยาวราช
นี่ครับ
ครับ
สิ่งดีๆแล้วก็ให้พี่น้อง ขอบคุณศิลปินทุกท่าน พี่น้องวงการสิงโตมากันทั่วกองดาว
ครับใครจะมอบรางวัลจากปากมังกรก็ รอเลยนะครับ
เราก็พยายามครับแสดงให้เต็มที่นะทางด้านกีฬา เกรงใจทางด้านสิงโตที่ยังรออยู่ขอบคุณเจ้าที่ตำรวจ ท่านผู้กำกับท่านสารวัตร เจ้าหน้าที่จราจรทุกฝ่ายเลย
สน.บุษาราม
ขอบคุณที่อาสา
ครับ
ไม่รู้เมายังอยู่นั่นน่ะ ตัวโจ๊กอยู่นั่นน่ะไอ้ตัวเอเชียที่อยู่ที่เข้ากัน
รับรางวัลด้านหน้านะครับ ต่อใจนี่น้ำหมึกกัลยา
เก่ง เก่งจนไอ้เจ๊
นะครับ
เดี๋ยวมันก็ถึงออกมาเลยครับ
คุณหนูกัลยาเยลานะครับ
ครับผมพี่เบิร์ด
ครับผม ก็เรียบร้อยดีนะครับจากทีมงานมังกรทองลูกชัยมงคลแล้วก็ ไป ผู้ใหญ่กราบสักการะพระอาจารย์หน่อย
ครับผม
แห่งวัดหัวกระบือ
ครับครูบาหน่อยแล้วก็หลวงพี่เทศ
ครับ
พระนักเทศ
ครับผม
แห่งวัดหัวกระบือจัดงานกันที่
23 กรกฎาคมแน่นอนจะเป็นงานประเพณีแห่เทียน
แน่นอน ครับผม
นะครับ วัดหัวกระบือ
ครับผม
และทางด้านจ่าเต้บ้านเนินก็30 กรกฎาค
30 งานจ่าเต้
มวัดสุทาวาส
วัดสุธามาฝากให้ด้วย
บางกอกน้อยนะครับบางกอกน้อย
บอกชอบมังกรตัวเนี้ยเดี๋ยวอยากได้ไปด้วย ยังไงเจ๊นักบอกนี่เต้บอกอยากได้ด้วย ขอบพระคุณครับ พี่น้องทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณมูลนิธิ ตอนนี้ตึงอาสากู้ภัยทุกหน่วยงาน นะครับด้วยความเคารพนะครับวันนี้ช่วยกันอย่างเต็มที่ตั้งแต่ภาคเช้า
ครับ
ดูแลทางด้านการจราจร
ครับผม มาเปลี่ยนนักเยาวราชตรงนี้หลบหน่อยลง
ครับผม
เข้าไป มาไหว้แล้วนะครับ
เสียนักเยาวราช เสื้อผ้าสวยๆนี่โดยเสียนักเยาวราชเลยนะ
ลองถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึง
น้ำหมูน้ำหมู
กลับมาแล้วครับ
เอกลักษณ์ของน้ำหมู
น้ำหมด เดี๋ยวว่า คุณน้ำหมดกัลยานะครับมาแล้ว
ครับขอเสียนะครับเจริญหน้าที่การงานนะครับประสบความสุขความเจริญในชีวิตนึกคิดสิ่งใดสมความปรารถนามั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองไม่เจ็บไม่จนเป็นหนี้ห่อห่อตัวทางตัวทางร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวย ทีมงานมังกรทองลูกชัยมงคล
ครับ
เอกลักษณ์ของลูกไทย ต้องมีน้ำหมูข้าวสาม โอ้โหเฮ้ยไอ้ปืนลูกแก้วมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห
ขอบคุณเจนัทด้วยนะครับผมขอบคุณเจนัท
ขอบคุณเสียนัทด้วย กำลังร้อนมาหลายๆชุดด้วยกันนะขอบพระคุณท่านเย็นด้วยครับเสียนัท
ก็ขอให้รวยๆนะครับเจนัท
ขอบคุณป้าแต่
ดูรถด้วยนะครับดูรถด้วยรถมานะครับ
ลูกชายมงคลขอบคุณเจ๊รักหมักตรง ขอบคุณแป้งซิติโร นะครับสิ่งดีๆที่มอบให้ นะครับระวังรถสักนิดหนึ่งครับ
ดูใครดูป้ายเด็กด้วยนะครับเดี๋ยวขยับเข้ามาหน่อย ถ้าขยับเข้ามานี้เข้ามานี้ อย่าไปมองไปเยอะมากไปนะครับ
ขอบคุณครับเสียงปรบมือลูกชายมงคลครับ
รถ ให้รถวิ่งผ่านได้สะดวกด้วยนะครับ